อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง ผีโขมดดงเขาแหลม ณ ชุมชนเล็กๆที่มวกเหล็ก มีผืนป่าแห่งหนึ่งเรียกว่า ดงเขาแหลม ป่าที่มีต้นไม้หนาทึบ และมียอดเขาหินปูนที่สูง ทำให้เป็นยอดเขาแหลม มักมีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งลี้ลับมาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่าในป่าแห่งนี้มี ผีโขมด วิญญาณเร่ร่อนที่เรืองแสงได้ มันจะหลอกล่อผู้คนให้เดินหลงทาง ก่อนจะหายตัวไปในความมืด คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่ชอบท้าทายสิ่งลี้ลับ ตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์ว่า ผีโขมดมีจริงหรือไม่ พวกเขานำไฟฉาย กล้องถ่ายรูปและธูปเทียนไปด้วย เมื่อเดินเข้าไปในป่าลึก อากาศเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน ท่ามกลางความมืด เสียงแมลงเงียบลงจนน่าขนลุก เสียงลมพัดใบไม้ร่วง และเสียงเหยียบใบไม้ทำให้พวกเขาขนลุกซู่ขึ้นมา แต่ก็พยายามอดทนไว้ พวกเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น หนึ่งในสมาชิกเห็นแสงไฟสีแปลกๆ ลอยอยู่ข้างหน้า ก่อนจะบอกให้หยุดก่อน และชี้ไปทางที่เห็นแสงไฟ ทุกคนก็ตกใจ เฮ้ย นั่นเป็นอะไร ข้างหน้ามีแสงสีแดงเคลื่อนตัวไปมาระหว่างต้นไม้ หัวใจของทุกคนเต้นแรง พวกเขาตัดสินใจเดินตามแสงนั้นไปโดยไม่รู้ตัวว่า เส้นทางเริ่มวกวน ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบๆตัว คล้ายกับคนหลายคนกำลังพูดกันเบาๆ แต่ฟังจับใจความไม่ได้ พอแล้ว กลับกันเถอะ หนึ่งในกลุ่มเริ่มกลัวขึ้นมา แต่เมื่อพวกเขายังเดินต่อ แต่พอหันหลังกลับ ทุกสิ่งรอบตัวกลับไม่เหมือนเดิม ต้นไม้ดูสูงและหนาทึบขึ้นจนจำทางไม่ได้ พวกเราหลงป่า แสงสีแดงนั้นค่อยๆหายไป เหลือเพียงความมืด พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงสายตาที่มองมาจากทุกทิศทาง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหัวเราะแผ่วๆ และกลิ่นเหม็นเน่าก็โชยมา ทันใดนั้น ไฟฉายของพวกเขากระพริบวุบวาบ และก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง พวกเขาเห็นเงาร่างบางอย่างคลานออกมาจากพุ่มไม้ มันเป็นผู้หญิงชุดขาว ผมยาวจนไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้ ดวงตาสีแดงก่ำ และรอยยิ้มกว้างที่เผยให้เห็นฟันแหลม วิ่ง พวกเขาวิ่งไม่คิดชีวิต โดยไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร เสียงฝีเท้าของบางอย่างไล่ตามมาติดๆ หายใจรดต้นคอ พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสะดุดล้มลงไปกองกับพื้น ลืมตาขึ้นมาอีกที พวกเขากลับมาที่ปากทางเข้าป่า ไม่มีใครพูดอะไร รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันที หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในดงเขาแหลมอีกเลย เพราะพวกเขารู้ว่ามันยังอยู่ที่นั่น คอยมองหาเหยื่อรายต่อไป แต่ที่น่าสงสัยคือ ผู้หญิงปริศนาคนนั้นคือใคร